เสนียดจันไรอันตรายใดใดกลับกลายเป็นดีขอวันขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้นี้ ขอปีขอให้หายขี้คายดับสูญมันน้ำดับไฟวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักกันตัวสุรักกันตัวอากาศรัสมิงปาบุญดาคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเบตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรอันตรายใดใดกลับกลายเป็นดีขอวันคอยเคลื่อน ขอเดือนคอยนี้ขอปีคอยหายขี่กายดับสูญเมื่อนังน้ำดับไฟ วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภัง
เป่าที่เรา
ภวันตุเม รักกันตุสุรักกันตุปัทวีรสมิงวาบุญดคุณังปัทวีรสมิงวะธัมเมตัง ปัทวีรสมิงวาสังฆานังดุ
พูดให้จบ
ภยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอันตรายใดใดกลับกลายเป็นดีขอวันค่อยเคลื่อนขอเดือน ค่อยนี้ขอปีค่อยหายขี่กายดับสูญมันดังน้ำดับไฟ วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักกันโตสุรักกันโต
กราบลงสามครั้ง หนึ่งกราบลงนี่ลูกกราบลงอ่ะกราบลงหนึ่งกราบสอง กราบสองเร็วกราบสาม อ่ะกราบสองกราบสาม สาธุ
ไปไปนอนมันดึก
<laughs> เป่าเทียนไหม
เป่าเทียน
เป่า
อ่ะ เด็กดื้อ
เอาเลยลูก
โอ้
เอาดี
โอ้ โอ้ดับบ่เนาะ โอ้ ดับโบราณ
ๆอย่าปากไปไกลเลย โอ้อย่าปากไปไกล
เป่าแห้งๆ อ้าวตัวนู้นด้วย
อุ้มบี
มันต้องอุ้มลงแยงไว้ เอา โอ้ โอ้
โอ
ลงเลย
สุดยอด
เอาน้ำใส่
อ้าว ฝากหน่อยติดตามน้องนินจาด้วยครับ
ฝากติดตามน้องนินจาด้วยครับ
รักนะจุ๊บๆทุกคน เร็วๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย